คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ เราอาจจะเห็นในโลกโซเชียล สำหรับโครงการโครงการหนึ่ง ที่เขาแทนตัวเองว่า Street Art King Bhumibol เป็นโครงการที่มีคุณครู มีผู้ที่มีฝีมือด้านศิลปะ วาดรูปพระบรมฉายาลักษณ์ วาดรูปพระบรมสาทิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ตามสถานที่ต่างๆและตั้งเป้าว่าจะต้องครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
เราเห็นคนป่วย เห็นคนไข้ เห็นหน้าตาของคนที่มาโรงพยาบาลน่ะ ที่แบบ แบบ เศร้าอ่ะ ป่วยอ่ะ อืม มันทุกข์อ่ะ คนทุกข์ๆมาอยู่ตรงนี้หมด คุณหมอ คุณพยาบาล ทีมแพทย์ พนักงานต่างๆ ต้องเจอแต่อะไรอย่างเงี้ยทุกวัน ที่มันแบบ หมองอ่ะ อืม มันก็ทำให้เข้าใจชีวิตเหมือนกันนะ <laughs> ถ้ามองแง่ดี แต่มันก็ มันก็หมองเหมือนกันอ่ะ อืม มันน่าจะมีรูปภาพสวยๆอ่ะ เออ ที่แบบว่ามองแล้วรู้สึกสดชื่น อืม เหมือนที่เขาพยายามทาสีในโรงพยาบาลให้ดูสว่าง สีสวยๆ เย็นๆ ชุดแพทย์เขาก็ต้องใช้สีเขียวที่มันทำให้มองเห็นแล้วเกิดผลทางจิตวิทยาทางการมองเห็นว่า เห็นแล้วรู้สึกสบายใจ รู้สึก เยียวยารักษา อืม เราเป็นศิลปินเราวาดรูปเราไม่ได้สามารถเก่งเหมือนหมอที่จะไปรักษาคนป่วยได้ แต่ว่ารูปภาพเราสามารถจะช่วยอะไรได้บ้างแม้เพียงเล็กน้อย เพื่อที่จะเยียวยาความรู้สึกของคนที่มาตรงนี้ หรือคนที่อยู่ตรงนี้